สำหรับน้ำซุปดำของเรานะครับที่บอกว่าเป็นยอดนิยมเนี่ยเพราะว่าไม่เค็มโดยรสชาติกลมกล่อมมากคือสามารถซดได้แบบตลอดเลยไม่ว่าจะต้มไปเหลือแค่ไหนก็ซดได้เลยนะครับ
แข่งกินทุกวันต่อเนื่อง
อร่อยมากอยากทำเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ มากเลยแบบ
ลองซดตอนร้อนๆนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลิ้นแตกครับคือซุปดำของเราเนี่ยไม่ต้องมานั่งเติมน้ำเปล่าระหว่างทางไม่ต้องเติมเลยสามารถซดได้ตลอดเลยนะครับและตอนนี้ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบน้ำซุป ของเรา <laughs> นี่เข้าเลยนะ
ก็เข้าได้เลย
เข้าได้เข้าได้เลยไหม
เข้าได้เลย
<laughs> ก็คือสืบเนื่องจากการที่ลูกค้าเนี่ยชื่นชอบน้ำซุปดำของเรามากนะครับตอนนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่อยากจะมาแนะนำนะครับก็คือซุปชาบูน้ำดำของชาบูคิง
ใช่ ชาบูคิงค่ะ
นะครับอันนี้
ตอนนี้เราทำเป็นแพ็คแบบนี้แล้วสามารถซื้อกลับบ้านได้นะคะ
ใช่ครับ
หรือว่าซื้อออนไลน์ก็ได้ ซึ่งหนึ่งกล่องเนี่ยนะคะ
ใช่
จะมีทั้งหมดหกซอง
หกซอง
หกซองนะคะ
ในซองก็จะเป็นซุปชาบูของเราเนี่ยเป็นซุปแบบเข้มข้น
เข้มข้น
เราก็ไปละลายน้ำนะครับทานได้ทั้งบ้านเลยครับผม
ค่ะ หนึ่งถุงน่าจะได้ประมาณ ห้าถึงหก เท่า
เราหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับพี่เจี๊ยบ
ช่องทางออนไลน์นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็สามารถซื้อได้ที่หน้าร้านก็มีนะคะช่องทางใช่
ใช่ทั้งสองสาขาของเรา
ช่องทางออนไลน์ก็ search ได้เลยนะคะ ว่า Shabuking นะคะ
ใช่
ฝากด้วยนะคะ ซุปดำ Shabuking ค่ะ